เช็ด ม้านิลมังกรปะเนี่ย เวลามีคนบอกว่าดูซีรีส์จีนแล้วมันหยุดไม่ได้นี่คือจริงมากเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยมีซีรีส์จีนที่ใครหลายคนติดตามดูกันอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือเรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังเส้นทางสู่ตะวันตก เป็นซีรีส์ย้อนยุคแนวแฟนตาซีสืบสวนสอบสวนไขปริศนาครับ ผมได้เพิ่งเปิดดูไปสนุกดูเพลินและน่าติดตามมาก และนี่เป็นซีซั่นที่สองแล้วด้วย เปิดซีซั่นนี้มาด้วยคดีปริศนาฆ่าควักตับครับที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนถูกฆ่าแล้วก็ควักตับไปทีละคนณตอนนี้เนี่ยก็มีถึงสามคนแล้วครับที่มีลักษณะการตายเหมือนกัน และหลูหลิงเฟิงรองหัวหน้าศาลต้าหลีเนี่ยก็มาสืบหาเบาะแสครับสืบไปสืบมาเนี่ยก็ไปเจอเข้ากับพยานที่เห็นเหตุการณ์การตายอยู่รายนึงแล้วก็เลยได้ให้เผยสีจริงเนี่ยวาดรูปสเก็ตรูปขึ้นมาตามคำบอกเล่าของผู้เห็นเหตุการณ์ครับและภาพที่ได้เนี่ยก็เป็นภาพที่มีลักษณะเหมือนพญามารขี่ฉงฉีซึ่งภาพนี้เนี่ยก็ไปตรงกับภาพวาดจิตรกรรมสวรรค์กำราบมารบนผนังวัดครับหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าพญามารที่อยู่ในภาพวาดผนังวัดเนี่ยจะออกมาไล่ฆ่าคนหลูหลิงเฟิงเนี่ยก็ตามสืบไปเรื่อยๆจนไปแวะดิ้งที่ตลาดผีพอตัวเองเริ่มเมาเนี่ยพญามารขี่ฉงฉีก็ปรากฏตัวขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็บวกกันตามที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนั่นแหละครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าม้านิลมังกรนะผมคิดว่าเป็นม้านิลมังกรมันเรียกว่าตัวฉงฉีครับหลังจากบวกกันเนี่ยหลูลิงเฟิงก็บาดเจ็บสาหัสแล้วก็หายตัวไปฮะองค์หญิงเนี่ยก็เลยมีบัญชาให้ไปตามสู้อู่หมิงเนี่ยมาสืบคดีต่อแล้วก็ตามหาหลูลิงเฟิงที่หายตัวไปด้วยสู้อู่หมิงเนี่ยคนนี้เป็นคนที่มีไหวพริบดีฉลาดและรอบคอบมากครับไขคดีได้ตลอดความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ตรงที่เราต้องคอยตามดูเขาแก้ปริศนาและไขคดีนี่แหละครับแต่ว่าสองตอนที่ผมดูไปเนี่ยก็ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าคนที่ออกมาไล่ฆ่าคนแล้วก็บวกกับหลูหลิงเฟิงเนี่ยใช่พญามารจริงๆหรือเปล่าสู้อู่หมิงเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นกับตาตัวเองและจะแก้ปริศนาคดีนี้ได้ตอนไหน แล้วคดีต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องมาติดตามดูกันครับเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินมากครับถึงแม้ว่าตัวเรื่องเนี่ยจะดูย้อนยุคแต่ว่าการดำเนินเรื่องและการถ่ายทำเนี่ยดูร่วมสมัยมากครับคือไม่เชยอ่ะและเครื่องแต่งกายกับฉากต่างๆเนี่ยสวยงามอลังการมากสีตัวซีรีส์เนี่ยก็สวยด้วยครับดูเพลินตาเลยอ่ะถือว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อที่ใครหลายคนเนี่ยเฝ้ารอติดตามเลยครับในซีซั่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนครับสามารถตามมาดูกันได้นะครับทั้งแบบซับไทยและแบบภาคไทยถูกต้องลิขสิทธิ์ด้วยนะบนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นครับดูเถอะครับมีปริศนาให้คอยตามลุ้นแน่นอนและฉากแฟนตาซีเนี่ยก็ทำดีด้วยเดี๋ยวผมต้องดูต่อแหละเพิ่งดูไปนิดเดียวเองไปแล้วเจอกันครับ